กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วเราพบเจอกันแบบทุกวันเกาะติดติดตามหายใจรถต้นคอจี้คอหอยนะครับนี่คือสื่อสไตล์ยุคนนะอีซี่ยุคนยุคนชนข่าวยุคนขยี้ข่าวว่าไปทุกวันนี้มีหลายชื่อ มีหลายรายการนะครับแต่ยืนยันจุดยืนเดิมชัดเจนจริงใจไม่เปลี่ยนแปลงก็คือเข้าข้างชาวบ้านอยู่เคียงข้างประชาชนทุกกรณีไม่ได้เป็นเดอะแบกนะไม่ได้เป็นอะไรกับนักการเมืองพร้อมที่จะวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองรัฐบาลนะเพื่อทวงถามความรับผิดชอบ นะแล้วก็รักษาผลประโยชน์ของประชาชนนะรัฐบาลคือผู้บริหารแล้วก็ใช้งบประมาณภาษีนะครับ ถ้าชื่นชอบสื่อแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยนะครับหรือจะช่วยอุดหนุนสินค้าชุมชนก็ได้เพราะผมไม่รับเงินบริจาคทุกกรณีนะฮะไม่เปิดรับบริจาคไม่อะไรทั้งนั้นนะ นะเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนก็ลำบากอยู่แล้วทำมาหากินเศรษฐกิจแบบนี้ผมเกรงใจเอาแบบนี้ละกันไม่อยากจะไปรบกวน นะพื้นฐานของความเกรงใจผมคิดว่าก็ชัดเจนตามสไตล์ของผมนะฮะมีสินค้าตามลิงก์ไลน์คุณผู้ชมก็อุดหนุนได้มีทั้งไส้อั่วมีทั้งแหนมมีทั้ง เอ่อหม่ำมีทั้งเนื้อหมูแดดเดียวหมูทุบอะไรอีกอะไส้กรอกอีสานเยอะ นะเยอะแยะเต็มไปหมดของชุมชนนั้นแหละครับนะ โอเคนะผมมาเจอวันนี้ก็คงไม่ได้ใช้เวลานานเพียงแต่ต้องการยืนยันจะขอยืนยัน นอนยัน แล้วก็นั่งยันว่าจนถึงณขณะนี้ข่าวสารยังไม่เปลี่ยนแปลงหรือว่ากลับไปกลับมา เอ่อคุณลวรณแสงสนิทซึ่งเป็นปลัดกระทรวงการคลังเวลาปลัดเขาให้สัมภาษณ์เนี่ยมันหมายความว่ายังไง ปลัดไม่ใช่นักการเมืองนะครับปลัดคือข้าราชการประจำ นะเป็นข้าราชการประจำ ที่สูงที่สุดของกระทรวงการคลัง ก็เป็นมือทำงานบอกว่ากรมบัญชีกลางนะครับจะโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็คนพิการเป็นเงินสดใต้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าไม่โอนนะครับเพราะติดเสาร์อาทิตย์ไปโอนอีกทีวันวันจันทร์ที่สามสิบกันยายนนะชัดเจนนะครับมาดูนะฮะคนพิการจะได้ก่อนใครเลยนะครับ คนพิการจะได้ก่อนใครและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่ลงท้ายด้วยศูนย์ คนพิการกับเลขศูนย์จะได้วันที่ยี่สิบห้าวันแรกเลย ผู้ที่บัตรประชาชนลงท้ายด้วยหนึ่ง สอง สามจะได้วันที่ยี่สิบหก บัตรประชาชนลงท้ายด้วยสี่ ห้า หก เจ็ดจะได้วันที่ยี่สิบเจ็ด และบัตรประชาชนลงท้ายวันที่แปดกับเก้าจะได้วันที่สามสิบ นะ สามสิบทีนี้ เอ่อ การจ่ายเงินเนี่ยนะครับจะเข้าพร้อมเพย์นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านต้องเอาบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยไปผูกพร้อมเพย์ทำได้สามช่องทางนะติดต่อธนาคารตู้ เอ ที เอ็ม หรือไม่ก็ mobile banking นะ ชัดเจนไหมส่วนคนพิการไม่ต้องทำอะไรเพราะคนพิการเขาลงทะเบียนเขามีเลขที่บัญชีที่เขาโอนเงินกันอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วก็จะโอนเงินเข้าทันทีนะครับสมัครวันนี้ยังทันไหมอันนี้หมายถึงกลุ่มไหนฮะถ้ากลุ่มแรกเนี่ยยังไงก็ไม่ทันนะครับเพราะกลุ่มแรกเนี่ย รัฐบาลเขาบอกว่าเขามีข้อมูลมีรายชื่อหมดแล้ว นะกลุ่มแรกก็ได้กันตามปกติ รอรับตังค์อย่างเดียวว่ากันง่ายๆนะคือเดี๋ยว คือผมเชื่อว่าการที่รัฐบาลเนี่ยนะครับ ออกมาให้สัมภาษณ์ ข้าราชการปลัดกระทรวงคลังออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ย เพราะว่าพวกเราช่วยกันเรียกร้องช่วยกันทวงถามช่วยกันกดดันนักการเมืองกลัวอย่างหนึ่งนะนักการเมืองเป็นธรรมชาติของเขานะครับกลัวความนิยมเสีย เพราะว่าเขาต้องเลือกตั้งไง กลัวว่าถ้าคะแนนความนิยมเขาไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่ได้รับการเลือกตั้งพอประชาชนทวงถามด่าเยอะๆเนี่ยเขาก็จะร้อนเขาก็จะรีบผมนึกบอกเลยครับอันนี้พูดก่อนการประชุมครม.นะ จะประชุมครม.วันอังคารนี้นะครับที่จะอนุมัติเรื่องนี้แต่ให้สัมภาษณ์ก่อนเลยวันศุกร์เพราะว่าตอนนี้ไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะครับมันมันมั่วไปหมดแล้ว นะรัฐบาลนี่เสียหายเยอะมากเพราะว่าไปโม้ บอกว่าจะทำดิจิตอลวอลเล็ตแจกเงินกันห้าสิบล้านคนคนละหมื่นนะบอกว่าจะทำทันทีนี่ก็ล่วงเลยมาเป็นปีแล้ว นะครับ อ่านี่ก็ล่วงเลยมาเป็นปีแล้วนะครับชัดเจนไหมฮะล่วงเลยมาเป็นปีแล้วมันมั่วมันสูญเสียคะแนนความนิยมไม่รู้จะกอบกู้ยังไงก็เลยงั้นก็รักษาไว้ก่อนสัก สิบสี่จุดห้า ล้านเสียง ก็เลยแจกเงินสดว่ากันง่ายๆคนก็เลยตั้งคำถามซ้ำไปคือถ้ามองในมิติการเมืองก็เหมือนกับว่าเป็นการมองว่าเป็นการซื้อเสียงหรือเปล่าเพราะเอาอยู่ๆเอาเงินสดมาแจกเลยอ่ะคนตั้ง สิบสี่ สิบห้า ล้านคนนะครับเยอะมากนะครับ นะส่วนเฟสหลังอีกสามสิบล้านคนเนี่ย เอ่อเคว้งคว้างนะครับล่องลอย ไม่มีจุดหมาย ยังตอบไม่ได้ สรุปแบบนี้ละกันคืออย่าไปฟังนะไอ้เพราะว่าพูดกลับไปกลับมาผมนี่ก็ โวยไปแล้วนะมั่วซั่ว กลุ่มกลุ่มอีกสามสิบล้านคนที่ไปลงแอปทางรัฐเนี่ย คือคุณผู้ชมคิดเอาเองแล้วกันว่ามันมั่วขนาดไหนนะโครงการยังไม่ชัดเจนไปบอกให้ประชาชนกรอกข้อมูลทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อีกสามสิบล้านคนกลุ่มหลังเนี่ยนะครับเคว้งคว้าง ยังไม่รู้เลยครับว่าจะไปทางไหนต่อไปยืนยันข้อมูลล่าสุดณขณะนี้ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยนะครับผมยุคลยังคงยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยเขาจะแจกเงินนะให้กับกลุ่มเปราะบาง แล้วก็กลุ่ม ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มคนพิการเนี่ยสิบสี่ล้าน รัฐมนตรีคลังบอกสิบสี่ล้านสองแสนคน แต่บางกระแสก็บอกว่าสิบสี่ล้านห้าแสนคนตัวเลขก็คงวิ่งอยู่ประมาณนี้นะผู้สูงวัยยังไม่เกี่ยวนะผู้สูงวัยยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้นะ อ่ายกเว้นท่านถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อ่าแล้วก็เป็นคนพิการ อ่าเอาตรงนี้ก่อนไม่ไม่เอ่อกลุ่มผู้สูงอายุยังไม่มีแล้วมันจะเข้าทางไหนพร้อมเพย์ครับ พร้อมเพย์นะ ถ้าไม่ไปเปิดพร้อมเพย์นะครับ เงินเนี่ยมันจะโอนไปจริงแต่มันเอาออกไม่มันไม่ได้เอาออกไปไงเขาดูดกลับนะครับอ่าอันนี้บอกไว้ก่อนนะ เขาดูดกลับนะ เขาจะดูดกลับเขาเอาคืน เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องเอ่อสมัครพร้อมเพย์ นะไปสมัครพร้อมเพย์ พร้อมเพย์ ถ้าคือรายละเอียดเนี่ย ไปถามเจ้าหน้าที่ธนาคารก็ได้เอาว่าไปถามพ่อผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะถ้าไม่มีใครจริงๆหรือถ้ามีคนในครอบครัวลูกๆหลานๆที่ไว้ใจได้ ก็สอบถามเลยครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ยืนยันตรงนี้ว่าได้แน่ ถ้าไม่ได้นะ โทษนะโคตรจะหมาเลยหมาเลยล่ะ รัฐบาลหมาเลยล่ะ ใครจะแบกไหวนะใครที่เป็น เอฟ ซี เป็น voter นะถ้าออกมาประกาศถึงขนาดที่ว่าให้ไปผูกพร้อมเพย์เงินจะเข้าวันนี้วันนี้วันนี้แล้วถึงเวลาบอกว่าทำไม่ได้เนี่ยนะครับ อันนั้นก็ ลาออกไปเถอะอย่ามาเป็นเลยใช่ไหม ถ้าพูดชัดขนาดนี้แล้วเนี่ยลาออกไปเถอะ ไปไหนก็ไป ไล่ผมว่าประชาชนออกมาไล่แน่นอนนะครับเพราะว่าห่วยแตกแล้วอันนี้เราพูดถึงนะแต่ตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้น ซึ่ง ซึ่งเขาก็มั่วมาเยอะแล้วไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตไอ้เงินสดเนี่ยนะ ถ้ามันจะมั่วจนไปทุกทิศทุกทางทำให้ประชาชนเนี่ยนะครับไม่มี ไม่มีเอ่อเอ่อไม่ไม่สามารถยึดหลักได้เนี่ยผมว่าก็ไม่ควรจะมาบริหารประเทศ นะครับนะ อืมพร้อมเพย์มันก็สมัครทุกธนาคารแหละครับพร้อมเพย์นะครับ เออ นี่คือชัดเจนนะ โอเคนะครับผมมายืนยันข่าวช้าๆชัดๆเพื่อเกิดความมั่นใจเดี๋ยวอัปเดตทุกวันนะ ตามช่องผมไว้เลยครับ Easy ยุคนนะ Easy ยุคนทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะคือเราไม่ได้อ่านข่าวธรรมดาเราเป็นคนกล้าพูด เพราะเราเป็นนักข่าว เราต้องกล้าเรียกร้องให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยนะ ให้ ชัดเจนที่สุด นะครับเราต้องกล้าพูดอ่ะ เราต้องกล้าพูด กล้าเรียกร้องนะ